ที่สุดฉันก็หนีจาก Backroom ได้แล้ว ฉันก็หนีจาก Backroom ได้แล้ว ที่ไหนเนี่ย เป็นเมืองนี่นะ มันเมืองนี่นะ ที่ฉันนั้น ก็ได้รอดมาจาก Backroom จนได้และผ่านจากกระจก ทะลุกระจกมาจากโลกมานะวันนอกฉันก็มาที่โลกจริงได้ แต่ว่า ฉันอยู่ที่ไหนของประเทศเนี่ย ในของโลกเนี่ยจะต้องการกลับบ้านตัวเองบ้าน ฉันอยู่อีสานอยู่ที่ประเทศไทยก็อยู่ภาคอีสาน เป็นไงดีเนี่ยโอ้ยไทยภาคอีสานทางอีสานอยู่ไหนวะ อะไรเฮ้ย นี่อยู่ประเทศไทยไม่ใช่ เอ้ยลุงครับลุงครับอะไรเหรอ เหรอลืมพาเหรอ ทางไปบ้านคุณลุงรู้จักทางไปบ้านอีสานทางไปภาคอีสานไหมครับ โอ้ฉันไม่เคยไปนั่นเลยฉันอยู่แต่ภาค ไม่อยู่ อ๋อฉันก็ไม่รู้สิ ไม่รู้หรอกว่าโถเอ้ย งั้นกูก็ออกจากโลกของแมกลุมไม่ได้แล้ว เกือบตายแล้วทุกทีนะที่พี่กูสละไว้ เอาจริงๆที่ ก่อนที่กูเกือบตาย แต่กูนั้น ก็รอดชีวิตจากแบ็กรูมได้แล้วก็มีว่าแต่ว่าตอนก่อนฉันจะ แต่ว่าฉันไม่รู้ว่าฉันไปที่ถึงด่าน แต่ว่า นี่มันคือด่าน แต่ว่า Backroom นี่ก็มี Backroom นี่ก็โคตรไร้จุด Backroom เสียงกับวังวนที่ไร้จุดจบมากๆเลย ฉันเกือบตายแล้วไงเอ้ยลุงครับลุงครับอะไรเหรอ มีเรือผมใช่ไหม อ่ะ เรือไหมไม่รู้อ่ะ จะขอขึ้นเรือหน่อยละกันขึ้นเรือหน่อยละกันขอขึ้นเรือหน่อยนะ มันคืออะไร คืออะไร โอเค ผมขึ้นไม่ได้ไม่เป็นไรผมว่าผมนั้นต้องการ จะไปที่เกาะเกาะหนึ่ง ฉันไม่รู้ว่าผมนั้นเกือบตายเพราะความแบ็กรูม โอ้เพื่อนที่ผมนั้นร่วมทางกับผมประมาณ3ประมาณ5ประมาณ3-4 คนไม่ก็5 คนนั่นแหละ ที่มาร่วมผมตัวผมด้วยที่เขาก็ตายกันเกือบหมดพี่ผม ส่วนพี่จะได้ของพี่ผมนั้นก็ ไอ้ตัวประหลาดลุงไปเรียบร้อยแล้วแต่ก็ไม่ใช่แมวปกติ นั่นแหละนะ พี่ผมนั้น ที่ใน Backroom มาตั้งหลายปี ใน Backroom มาถึงเลเวลสุดท้าย ฉันก็รอดจากมันมาได้แล้วใช้เวลาไปนานเลยนะเนี่ย เออฉันนั้นเหงื่อแตกเลย ไม่อยากตายเลยนะช่วงนี้ฉันยังไม่ตาย แล้วตรงนี้มัน hardcore มากเลย แต่สองคนนี้ไปเกาะก่อนนั่นคือเกาะอะไร ถ้าฉันได้ไปที่ Backroom มาแล้วฉันนั้นก็รู้ว่าที่นั่น มันไม่ใช่มันเปรียบเสมือนกับห้องที่ไร้ จุดจบแล้วก็เป็นห้องที่มีวังวนที่ ไร้ทางออกเกือบไร้ทางออกแต่ก็ฉันก็เห็นทางออกอยู่นะ แต่ว่าเลเวล 3,999 มันไม่ใช่จุดจบที่แท้จริงแน่แท้ เพราะว่านั่นก็แค่สัญญาณปลอมๆ จุดจบที่แท้จริง ก็ยังไม่รู้ แต่ว่าฉันนั้นก็ลืมจดที่กระดาษฉันเลยนะ ลืมจดที่กระดาษของฉันว่ามันคือด่านที่ทำฉันก็ไม่รู้ว่าคือด่านอะไรที่ฉันออกมาได้ เอาน้อยที่นี่ก็เป็นโลกจริงๆอะนะ หรือว่ามันไม่ใช่โลกจริงๆ ตัวฉันเองติดใน Backroom เหมือนกันเนี่ยฉันคิดนะ มีแต่ว่าถ้าคิดนะมีคนอยู่ที่นี่แปลว่ามันก็เป็นโลกจริงๆใช่ไหมเนี่ย มันก็รอดตายจาก Backroom ละ แต่หิวน้ำจังเลยรู้สึกหิวน้ำแบบ เราจะช่างเรื่องอาหารก่อน เพราะว่าฉันยังไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ตอนนี้แต่ว่าตอนนี้ฉันหิวน้ำมากเลย หิวกับ น้ำนี่มันต่าง กันชัดๆเลย มาที่เกาะนี้แล้วอะนะนี่เป็นเกาะอะไรไม่รู้สิ ไม่ใช่ ฉันตอนนี้ฉันมีตังค์แค่30 บาทเองนะ ซื้ออะไรมาไหมเนี่ย มานี่แล้ว ต้องซื้อเลยฉันคงจะไม่ต้องมาว่ายน้ำลำบากขนาดนี้หรอก แต่ฉันรู้สึกว่าเหมือนกับว่าที่นี่มันจะไม่ใช่ จุดจบฮะ รู้สึกว่าฉันยังติดอยู่บน ยังติด เกาะ ยังติด Backroom เลย ฉันมาที่นี่แล้ว หลังจากเข้า Backroom เรียบร้อยฉันก็ออกมาจากที่นั่นได้สำเร็จแล้วแต่ว่าที่นี่มันแปลกมากๆเลย ที่นี่มันอาจจะมีอะไรสักอย่างแน่นอนเลย เกาะนี่มันคืออะไรกันเนี่ยฮะอะไรเนี่ยเอ๊ะ คืออะไรเนี่ย มันคืออะไรกันเนี่ย เอ๊ะ ห้องอะไรเนี่ย หวังว่าข้างนั้นมันจะไม่ใช่ Backroom นะ ที่นี่มันแปลกมากๆเลย ฮะ นี่ที่นี่มันคืออะไรกัน มันคืออะไรกัน ที่มันคืออะไรกันเนี่ย แต่ว่า ฉันกล้ามที่หัวใจฉันรู้สึก หัวฉันเต้นหัวใจฉันเต้นแรงแรงเลย ที่นี่คืออะไร จะบอกที่นี่ก็คือสถานที่ซ่อน SCP อีกแล้วเหรอ นี่กูมาติดอีกแล้ววันนี้